สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาดำเนินการขายที่ดินอีกหนึ่งแปลงของเรานะคะ อยู่ที่รามอินทรา5แยก6ค่ะ นี่นะคะ เข้ามาก็จะเป็นล็อกที่3ขนาดพื้นที่นะคะ 199 ตารางวาค่ะ ในซอยรามอินทรา5นี่สามารถเชื่อมไปซอยรามอินทรา19 17 ได้นะคะ จะมีถนนทางเชื่อมอยู่ แล้วก็เข้ามาตรงด้านหน้าปากซอยรามอินทรา5แยก6ของเราจะเป็นล็อกที่3ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อแอนได้นะคะ 0865241186 092-252-2241 ค่ะ